ตัวสุดท้ายถ้าไม่ถูกแทนที่
ของ ของเราตัวสุดท้าย
ทุกคนตรงนี้นะคะจะเป็นสิบหมายเลขสุดท้ายที่เข้ารอบ Final Ten นะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ย ไปไหนอะ
I don't know.
สวยก็เหนื่อยหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ซีคอนบางแคแล้วนะคะ วันนี้ตื่นตั้งแต่ตอนประมาณตีห้าครึ่ง เพราะว่าจะพาน้องบิลลี่มาประกวด ตอนนี้เพิ่งประมาณแปดโมงเองนะคะทุกคน ห้างมันเลยยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนให้ทันเวลาก่อนนะคะ ถ้ามาสายก็คือโดนตัดสิทธิ์เลย ได้ที่ว่างเลยนะคะ นี่เต็นท์เราก็ประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ
สามพัน กว่าค่ะทุกคน แต่ว่าตัวเต็นท์อ่ะมันสามารถ section ให้แบ่งเป็นสองช่องได้ แต่ว่าวันนี้บิลลี่มาคนเดียวใช่ปะ เราก็สามารถเปิดช่องนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้
ก็แถมมา
เออ ได้มากับตอนที่ซื้อเต็นท์เลยนะคะ
มันดีคุณภาพมันดีกว่า
ใช่
ดีกว่าตอนที่เราไปซื้อมาเอง
มันดีกว่าอันที่เรามีครั้งที่แล้วอ่ะ <laughs> มันวัสดุดูแข็งๆกว่าค่ะ มันไม่ค่อยยวบเท่าไหร่ จะบอกว่าบิลลี่อ่ะฉี่ตอนเช้ามาทีนึงนะคะ แต่ว่ายังดีที่เปียกแค่พุง
น้อง
น้องเพิ่งอายุสี่เดือนเองนะทุกคน วันนี้เรามาประกวดเป็นอะไรนะ
อืมว่าคิดเต้น
เหมือนประกวด kitten อ่ะทุกคน สามถึงหกเดือนมั้งใช่ไหม หรือห้าเดือนวะ
สามถึงหก
เป็นรุ่นน้องแมวเด็กอะค่ะ คือเฮนรี่ไม่ได้รู้รายละเอียดขนาดนั้นนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เรามาประกวดนะคะ เดี๋ยวให้น้องอยู่ในนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราต้องไปลงทะเบียนกันนะคะ บิลลี่ บิลลี่ คือน้องเป็นแมวที่พูดเก่งอย่างนี้อยู่แล้วนะทุกคน ตอนนี้คิวต่อแถวลงทะเบียนยาวมากก็เลยแวะมาดูน้องนิดนึงนะ เป็นห่วงอะ ลงทะเบียนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากได้เบอร์อะไร
หนึ่งห้าสอง ก็จะได้ตัวเลขตามที่ในแคตตาล็อกที่เขาส่งมาให้ตอนวันก่อนหน้านะคะบางคนอาจจะงงว่าทำไมเราถึงเอาแมวเด็กมาประกวด
อ๋อ
รู้สึกว่ามันง่ายกว่าปะ
มันเป็นชื่อฟาร์มนะชื่อเราที่เรา breed มาเอง
ถือว่ามาหาประสบการณ์นะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของเราทุกคนเลย แล้วทุกอย่างก็คือซื้อมาใหม่หมดเลย มาดูว่าวันนี้คลิปจะจบตอนไหน <laughs> ถ้าน้อง disqualify ก็คือ
กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับไปนอนสักที
เท่าที่เห็นเลยนะ อย่างแรกคือคนที่มาประกวดอะ มาแบบทุกเพศทุกวัย ทุกรุ่น แบบเราเจอคนแบบ variety diversity สุดๆเลยนะ
คนหนึ่งเอาแมวมาหลายตัวมากเลยตื่นเต้นจังไม่รู้จะทำอะไรก่อนไม่รู้จะทำอะไร
นั่งทำงาน
อยากกลับบ้านแล้ว
ตอนนี้แถวเรานะคะ เต็มแล้ว
อันนี้ให้ไซบีเรียน
ตอนแรกนึกว่าจะอุ่นใจมีคนให้คำปรึกษา <laughs> สรุปเป็นมือใหม่กันหมดเลยนะคะ มาครั้งแรกเหมือนกันเลยค่ะ นี่ น้องตัวข้างหลังเขามาเป็นเพื่อน ส่วนด้านขวามือของเรานะ เป็นน้องไซบีเรียนนะคะ เพื่อนๆ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ตอนนี้เวลาประมาณ จะเก้าโมงครึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเขาจะมีการกล่าวเปิดงานนิดๆหน่อยๆแหละ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ อยู่ใน step ของอะไรนะ Novice เหรอ
โนวิโนวิ
Novice class มีไว้ทำอะไรเอ่ย
เป็นเหมือนแมวบางตัวมันยังไม่มีใบเพชรมันมาลงทะเบียนได้
อืม อืม
ว่าแบบได้ตาม standard ไหมอะไรประมาณนี้เท่าเท่าที่เข้าใจนะ
อืม ไม่รู้ว่าถูกต้องแค่ไหนนะคะที่พูดเพราะว่าไม่ค่อยทราบเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ว่าเท่าที่เข้าใจคือเหมือนเป็นการตรวจมาตรฐานสายพันธุ์ใช่ไหมว่าเหมือนเป็นสายพันธุ์ตามที่เราคิดไว้หรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ถูกปะ
ใช่ ใช่ ราคาต้องจ่ายประมาณสี่พัน
อืม ค่าใช้จ่ายนะ
แล้วแล้วก็แล้วก็ไวมาก
หลักๆ ใช้เวลาแป๊บๆค่ะครึ่งวันนะ คือคนอ่ะบอกเยอะมากว่ามาที่เนี่ยจะได้เพื่อนเยอะเต็มไปหมดเลย มันคือเรื่องจริงเว้ย <laughs> ทำเป็นรู้งานนิดนึงทำเป็นเหมือนแปรงขนตามกระแส <laughs> เห็นคนอื่นเขาแปรงกันเยอะเหลือเกินนะคะ แปรงค่ะแปรง
เดี๋ยวโดนจิ้มตาบิลลี่
<laughs> แป๊บๆจะสิบเอ็ดโมงแล้วอะทุกคน เรามาที่นี่ตั้งแต่แปดโมงอะ เวลาผ่านไปไวอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้เวลา
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
จะเที่ยงแล้วนะคะ ตาเริ่มฉ่ำ <laughs> ลืมบอกว่าน้องแมวที่เขามาเพื่อ Novice Class โดยเฉพาะเนี่ยบางคนก็คือได้กลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าได้ใบเพชรกันแล้วนะคะ
เก้าสิบสามโต๊ะหนึ่งได้เลยนะคะ
เดี๋ยวไว้พาโบมาบ้างดีกว่า <laughs> สำหรับแมวบ้านใครเนี่ยที่ยังแบบว่ายังไม่มีใบเพชรอะไรเงี้ยเราอยากมาลง Novice Class เพื่อดูการ confirm สายพันธุ์ให้น้องแมวตัวเองเนี่ยแนะนำว่าลองมาได้ก็ดีนะคะ ค่าใช้จ่ายจะประมาณ สี่ห้าพัน อะไรประมาณนี้ค่ะ มีค่าเดินทางแล้วก็ค่าเต็นท์ต่างๆ จริงๆไม่ต้องเป็นเต็นท์ก็ได้หรอก แต่ว่าเต็นท์มันจะดีตรงที่ได้วางกระบะทรายได้วางอะไรเงี้ยเหมือน wellness ของแมวค่ะ มันก็จะดีขึ้นเนาะเพราะว่าไหนๆเราก็อุตส่าห์หอบเขามาบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากมาด้วยซ้ำก็ได้อะไรเงี้ยพยายามดูแลเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าเรารบกวนให้เขามานึกภาพออกปะ ตอนนี้เวลาจะประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ ก็กำลังรอให้เขาเรียกเลขของตัวเองอยู่ โต๊ะข้างๆเรานะคะ น้องตาต้าถูกเรียก number แล้ว ก็ต้องนั่งฟังเลขอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงได้มั้ง แต่ว่ายังไม่ได้เป็นเลขตัวเองเลยไหนอวดเบอร์สิ น้องตาต้าได้เบอร์ด้วยค่ะ ตาต้าสวยคนสวยของแม่
มุดหนีอย่างเดียวเลย
ภูมิใจละ ภูมิใจละแม่ภูมิใจละเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ได้เบอร์
กรรมการ
หมายเลขเจ็ดสิบค่ะเชิญที่
คุยอะไรบ้าง
ไม่ถามอะไรเลย
กรรมการ
ไม่ได้คุยอะไรกับเราเลยเหรอคะ
ค่ะ ใช่เขาเรียกอีกเบอร์หนึ่งแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง absent ก็เลย
อ๋อโอเคติดแล้วค่ะ
ได้เลย
ติดตรงไหนดีอะแม่ไม่ได้เตรียมไว้
เจ็ด
ทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณ
สอง
จะบ่ายสามแล้วนะคะ น้องยังไม่ได้ไปเจอหน้ากรรมการเลย <laughs> แต่คิดว่าน่าจะไวๆนี้นะคะ เหนื่อยหรือยัง ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเลย ไม่ให้ไปนะคะ กลัวอยู่คนเดียวแล้วลน <laughs> ไม่ให้
เชิญที่โต๊ะสามค่ะเลือก Nomination Best in Show ค่ะ
ไป ทุกคนเราน่าจะเป็นเลขล็อตต่อไปแล้วนะคะ สู้แต่ไม่รู้จะถ่ายทันหรือเปล่าเพราะน่าจะลนมากๆ <laughs> น้อง น้องเรียกแล้ว <laughs> ไปดิ <laughs> ไปดิไปดิ
เขาเขาต้องให้ clean ก่อนเราไม่เราไม่สามารถวางแมวได้เลย
อ่า โอเค
hygiene เขาดีมากเลย
อ่าขออนุญาตที่กรรมการแล้วเรียบร้อยนะคะ
Spotted
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ยไปไหนอะฮะ
I don't know
ไม่รู้อะ
เขาน่าจะปรับสีมั้ง
ฮะ
อาอาจจะเปลี่ยนสีให้อะไรอย่างเงี้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ยจะโดน disqualify ไหมอ่ะ
It's golden shaded, not spot, not spot, because he is kitten. They are young.
อ่า
It's kitten.
Yeah,
ตอนนี้กำลังคุยกันเรื่องเฉดสี อยู่นะคะ
จากไป น้องจะไม่ใช่เป็น spot นะครับ อาจจะเป็นเพราะรุ่นเด็กสีกรรมการเลยมองว่ามันไม่ได้เป็น tabby ขนาดนั้นเขาเลยมองว่าเป็นเฉด
Uh,
มากกว่า
the number golden shaded,
เลยจะเป็น เอ็น วายสิบเอ็ด
อาจจะเป็น เอ็ม วาย สิบเอ็ด
อ่า
เอ็น วาย สิบเอ็ดเป็น น้องแมวที่สวยมากเลยแบบ
but just all kittens, the color is not finished.
Yeah.
So
ด้วยความที่เป็นน้องแมวเนี่ยสีมันก็ยังพัฒนาได้ต่อขนก็ยังเปลี่ยนได้ต่อไปเรื่อยๆ
Golden,
เอ๊ะ
they are genetic tabby.
Alright.
You understand? So all goldens, all sil all shaded silver is genetic, they are tabbies. So and when they are kittens, you cannot see, uh, but it's, it will be shaded. You will see in one year.
คือสีน้องตอนนี้มันเป็นจะเป็น spotted ใช่ไหมแต่ในอนาคตอ่ะสีน้องจะพัฒนาไปเป็น shaded แล้ว
โอเค
ประมาณปีหนึ่งอะไรประมาณนี้
อืม
กรรมการมองว่าไม่เป็น spot เลยนะครับ แค่เป็นแบบ
ไม่ใช่แน่ๆ
แค่มันเหมือนแบบสีมันยังไม่นวลทั่วตัวเฉยๆกรรมการมองว่าเดี๋ยวพอพัฒนาไปเรื่อยสียังไงก็จะพัฒนาต่ออีก
สนุกดีนะทุกคน เออ ได้คุยกับคนที่เหมือนเขา specialist จริงๆนะคะ แล้วงาน เอส ซี ที ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาจัดขึ้นมาด้วยนะเรียบร้อย
ทุกคน ได้โบด้วย
ได้โบไหม เย้
แต่โบยังไม่มา
อ่าฮะ
ต้องมาเอาตอนเย็นหรือไม่ก็เอาพรุ่งนี้
โบหมดค่ะ เดี๋ยวเรามา recap เหตุการณ์เมื่อกี้ก่อนนะคะ คือเรื่องมีอยู่ว่า พอกรรมการอุ้มน้องปุ๊บเนี่ย บิลลี่ก็โดนย้ายไปอีกโต๊ะหนึ่งเลย คือเอาไปหากรรมการอีกโต๊ะหนึ่งเลย ใจก็คือ
ใจตกไปที่ตุ่มแล้วนึกว่า disqualify
พูดง่ายๆ พูดเพราะๆแล้วนะ คือเท้าเย็นเลยก็เฮ้ย น้อง disqualify หรอ หรืออะไรนะคะ สรุปแล้วคือ
สีน้องไม่ใช่ tabby ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
spotted อะไรทั้งนั้น สีน้องจะโตมาก็จะเป็นเหมือนพวก
เนี่ยค่ะ
shaded อะครับเป็น
กรรมการชมว่า beautiful kitten but the color is still
develop
developing นะคะ คือว่าน้องเนี่ยเป็นแมวที่สวยนะ แต่ว่าสีเนี่ยยังต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาเรื่อยๆ เพราะว่าด้วยความที่น้องเนี่ยยังเด็กอยู่ ส่วนใหญ่กรรมการเขาก็จะพูดถึงพวกลักษณะนิสัยแล้วก็จุดเด่นของสายพันธุ์ค่ะว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ กรรมการคนนี้น่ารักมากนะคะ เห็นตั้งแต่ในโต๊ะแล้วนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติหมดเลยนะคะ
สนุกไหม สนุกไหม
รอนานเวอร์
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ห้าโมง
ห้าโมงแล้ว ด้วยความที่มันเป็น kitten มันก็เลยรอนานกว่าเพื่อนเขาหน่อยนะคะ เป็นแมวเด็กอะแล้วเหมือนเขาให้อยู่ลำดับท้ายๆอะเหมือนจะให้เป็นเหมือน adult female adult male อะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้เขาให้ kitten standby แล้ว
งงมาก ตอนนี้เราเพิ่งได้นอมบิสมาอีกอันหนึ่ง
นอมบิส
หนึ่งไหนเห็นไหมไม่เห็นเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นแล้ว Dominate Best in Show ดังนั้นเราต้องอยู่อีกหน่อยอีกหน่อย
อ่ะได้แล้ว สวยก็เหนื่อยหน่อยนะคะ ตอนนี้กำลังรอไปเงี้ยวใส่กรรมการนะ
ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ Kitten Ring
อืม Kitten Rings นะคะ มีคนสอนวิธีจับแมวอยู่นะคะ
ก่อนเอาน้องไว้บนโต๊ะก่อน
เอาน้องไว้บนโต๊ะก่อนอะ
ต่อ
train กันตรงนี้เลย
ต่อขาหน้า
แล้วก็จับตรง
อ่า อึ๊บเอาบิลลี่ ได้ไหมคะ เห็นไหมเนี่ย
ทำไมแขนหนูอ๋อแขนนี่นิ่งแล้ว
เห็นไหมเนี่ย ได้ไหมคะ
เย
ได้ค่ะ ไหนไห้นถอยหลังไปหน่อยสิ
เขาเต้นเขาเต้น
ได้ไหมคะ
หนักนะตอนแรกไม่หนักเลยสองโลตอนนี้เกร็งจนแบบปวดแขนละ
เหนื่อยไหมลูก
ดูหน้า อันนี้มีแฟนคลับมาถ่ายรูปด้วย
จะถึงคิวแล้วนะจ๊ะ คนสุดท้าย
น้อง น้องคนสุดท้าย
ตัวเล็กแค่นี้ทำไมให้คนสุดท้ายได้อย่างไร
เหลืออีกสามตัวเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่มีใครแทนที่นะคะสิบหมายเลขที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็น Final Ten นะคะ
จริงนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่เลย
ดูดูตัวน้องนะนี่
ฮะ
Final Ten ดูดูที่นั่งอยู่ดูตัว อันนี้คือ kitten kitten look at this kittens and that kitten
ไม่ ไม่ no pressure at all นะ
เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว
จ้ะ
ไม่ไม่ต้องหวังอะไร
อืม
ตรงวิลลี่ดิ ตัวยังไม่เท่าขาหลังเขาเลย
<laughs> บิลลี่เด๋อแล้วอ่ะตอนเนี้ยโอ้ยมีคนได้แทนที่หนึ่งคนแล้วนะคะทุกคน
ได้ค่ะน้องแมวหมายเลขนี้นะคะ อยู่ต่อค่ะ หมายเลขเก้าอี้
โอ้ยเก่งจังเลย
เชิญค่ะอุ้มน้องไหว
อันเนี้ยคือสิ่งที่เรียกว่าการ ring นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ คือน้องหนอนี้ แล้วก็บิลลี่นะคะ เริ่มโวยวายแล้วเขาให้กลับแล้วนะคะ
ตัวสุดท้ายนะคะ ถ้าไม่ถูกแทนที่
ของ ของเราตัวสุดท้าย
ทุกคนตรงนี้นะคะ จะเป็นสิบหมายเลขสุดท้ายที่เข้ารอบ Final Ten นะคะ
กรรมการงง อืม
กลับบ้านก่อนนะคะ
ชิโก้
เย
และสิบหมาย้เลขที่ยังอยู่นะคะ
ของเรา
คือผู้เหลือรอดของ Kitten Ring นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมา
โอ้ ไม่เป็นไรนะ
ให้ กรรมการนะคะ จะจัดอันดับน้องแมวตั้งแต่อันดับที่หนึ่งจนถึงสิบนะคะ
ไม่เป็นไรนะลูกโอ้ กลับบ้านนะคะสำหรับเวทีแต่ว่าอันนี้คือยังไม่จบเนาะต้องรอนอมบิทใช่ไหมเบียร์
และสำหรับน้องที่แสดงความเป็นตัวเองสูงสุดนะคะ
So my second goes to the short hair and.
ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้คือน้องที่ได้รางวัลชนะเลิศ kitten ไปนะคะ ก็ตกเป็นของน้อง Scottish Fold ตัวในคลิปนั้นเลยนะคะ แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ น้องสวยมาก ยินดีด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็รายการการแข่งขันสุดท้ายแล้วนะคะ คือการแข่ง Nom Bis อะไรสักอย่าง Best in Show อะค่ะ
เดินโชว์เลยค่ะ โชว์ตัวเลยค่ะ น้องเพศเมียนะคะ โชว์เลยค่ะ เก้าสิบ ร้อยยี่สิบสอง ร้อยห้าสิบสอง นะคะ รอบนี้เน้นโชว์ present จากเจ้าของเลยนะคะ แล้วก็โชว์หมายเลขให้ชัดเจน กรรมการจะได้โหวตง่ายๆนะคะ
แต่ดูจากคู่แข่งแล้วอาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรเลย
Congratulations to number one hundred twenty-two ค่ะ
ตอนนี้
หนึ่งสองสองเทียบกับ เก้าสิบสอง ค่ะเดิน present ใหม่
ก็ผลเป็นไปตามที่เห็นนะคะ
ที่คิดไว้
แต่ว่าวันนี้ก็คือได้ประสบการณ์เต็มๆ
อืม
ให้น้องได้พักก่อนไปสองทุ่มกว่านะคะ สรุปแล้ววันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะคะ ในการประกวดสำหรับน้องบิลลี่นะคะ น้องบิลลี่ได้ตำแหน่งมาตำแหน่งเออได้ใบมาอันนึง
ได้ใบเจอมาอันหนึ่ง
แต่ว่าทีเนี้ยมันแอบเศร้านิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาที่เราได้เนี่ยค่ะ เขาจะชอบเรียกกันว่าได้โบ แต่ว่าโบเขามันหมดอะค่ะทุกคนมันเลยเหมือนแบบมันไม่ได้มี symbolic อะไรมา cheer up เราเนาะอย่างที่สองน้องก็ได้ตัว Nom Bis นะคะ Nom Bis คือเหมือนเขาเรียกว่า nominated for best in show อะไรอย่างเงี้ยเหมือนได้รับคัดเลือกจากแมวทุกตัวใช่ปะ
อ่า
ในการลงสนามของวันเนี้ยให้ไปยืนให้กรรมการดูอะสรุปแล้วน้องก็ไม่ได้นะคะ แต่ก็นั่นแหละวันนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็อย่างหนึ่งเลยอะที่เรานึกได้ก็คือเจอเพื่อนๆนะคะ เพื่อนใหม่เยอะมาก
น่ารักมากเลย
เจอเพื่อนใหม่เยอะมากนอก
แล้วก็เจอพี่ข้างบ้านด้วยที่ไม่คิดว่าจะมาก่อนเลย
<laughs> เจอพี่ข้างบ้านที่ไม่คิดว่าจะมาประกวดนะคะ แล้วก็ได้เจอผู้ใหญ่ที่ ดีอ่ะเป็นผู้ใหญ่ในงานของสมาคมอะไรเงี้ยค่ะ อืมเขาคอยช่วยเหลือ คอยดูป้ายเลขให้เราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นครั้งแรกของเขานะคะ ถือว่าไม่ได้แย่นะ แล้วก็เชื่อว่าเขาพร้อมที่จะแบบพัฒนาการประกวดของเขาให้ดีขึ้นไปนะ เพราะว่าในครั้งนี้เป็นแค่ครั้งแรกเอง ให้เขาได้ลองสนามจริงนะคะ เหมือนกับเราเลยครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ส่วนครั้งต่อไปจะมีไหมก็
ก็อยู่ขึ้นอยู่กับบิลลี่แหละ
<laughs> นั่นแหละ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง Henry เอาไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย หาที่จอดรถ บ๊ายบาย